ดี๋ยว ใครวะ เฮ้ย เดี๋ยว ใคร คนป่าเหรอ เฮ้ย อย่า ไม่มีอะไร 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 เฮ้ย คนป่าเหรอทุกคน เฮ้ย ฤาษีเหรอ พี่ๆ มันจะเป็นฤาษีนะ ท่านฤาษีครับ ผมกราบไหว้ครับท่าน คนนี้คือคนป่าเหรอครับท่าน โอ้ นะพี่ๆ นะ โอ้ย ผมเข้าไป ครับ ครับ โอ้ ผมตกใจหมดเลยพี่ๆ สวัสดีครับผม ก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดเล็ก วันนี้ครับทุกคน พวกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ่ายคลิปกันหลายคนมากๆ เดินทางมาที่สวนทุเรียนคุณลุงนะ แต่เราไม่ได้เดินด้วยกันหรือว่าถ่ายด้วยกัน พวกเราแยกกันถ่ายคนละจุด เพื่อที่ว่าคลิปนั้นจะได้ดูไม่ซ้ำกัน จะได้ดูไม่น่าเบื่อ เพราะว่าถ้าเราถ่ายด้วยกันน่ะมันทำให้ดูน่าเบื่อ เราจะแยกกันไปถ่ายในป่าดิบชื้นแต่ละจุดทุกคนนะ ไปดูว่าธรรมชาติด้านในเป็นไงบ้าง แล้วก็จะเจอกันอีกทีตอน จุดนัดพบของเราคือบ้านคุณลุงนะครับผมนะ บ้านคุณลุงในสวนทุเรียน ค่อยไปเจอกันทีเดียวนะ แต่ตอนนี้ผมแยกกันไปคนละจุด ซึ่งต้องบอกเลยว่าความอันตรายความน่ากลัวของป่านี้มีมากมายนะ โดยเฉพาะปลิงทากที่มันดูดเลือดเราโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมนะ ก็ขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมด้วย ระหว่างทางจะเจออะไรบ้าง ขอให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเรา support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณา ผมอยากบอกเลยว่า ตอนนี้บนนี้อากาศเย็นมากๆ บนยอดเขานี้ลมพัดแรงมาก ต่างจากที่บ้านเราทุกคนนะ บ้านเรานี่แบบแดดออกร้อนจ้าตั้งแต่เช้า แต่พอขึ้นเขามาเนี่ย เย็นสบายมากพี่ๆ นะ มีแต่ต้นไม้นะครับผมนะ แล้วก็ต้นไผ่ที่ล้อมเราอยู่นะพี่ๆ นะ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะลงไปตีนเขานี้เพื่อจะไปหาร่องน้ำพี่ๆ นะ ร่องห้วย แล้วก็ไปดูว่าด้านล่างมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ก็ไปรอรับชมคลิปกันทุกคนนะ โอเคทุกคน ภาวนาให้ผมปลอดภัย ให้ผมได้กลับไปเจอเพื่อนๆ ที่บ้านคุณลุงนะครับผมนะ มีพวกน้องๆ แล้วก็พวกแฝดใหญ่ต่างๆ ขึ้นมาถ่ายคลิปกันนะ แต่เราแยกกันไปทุกคนเลยนะ แล้วไปเจอกันอีกทีตอนบ้านคุณลุงสวนทุเรียนทีเดียวนะครับผมนะ โอเคทุกคน พร้อมแล้วเราจะเดินทางลงไปนะ ริมด้านล่างกันนะ ในร่องห้วยนี้ ไปทุกคน เดินทางกันนะครับ บอกเลยว่าอากาศบนนี้โคตรดี โคตรสระอึ้งจึ้งนะ โคตรจึ้ง อากาศดีมากพี่ๆ FC และที่สำคัญนะ ตอนเนี้ยเป็นช่วงที่แบบฝนหมดใช่ไหมทุกคน แล้วบนป่าเนี่ยมันเดินง่าย เดินสะดวกนะพี่ๆ นะ เดินง่ายมากๆ แล้วก็ลมเนี่ยพัดตลอดเวลานะ ทำให้รู้สึกว่าตัวเนี่ยเริ่มเย็นละ และอากาศแบบไม่มีความร้อนเลยทุกคนนะ ถึงแดดจะร้อนแค่ไหน แต่อากาศเนี่ยยัง อุ้ย ดอกไม้พี่ๆ FC ว้าว ดอกไม้สวยมาก นี่ดอกไม้ป่านะครับ สวยมากออกแบบอยู่ข้างทางสวยมากๆดูดิ โห ดูดิพี่ นะอยู่ตามข้างทางแบบนี้เลยนะข้างทางเดินเล็กๆแบบนี้ ด้านหน้าก็เป็น วิวภูเขาพี่ๆโอ้โห โอเค ไปเดี๋ยวเราจะลงไปในป่าดิบชื้นกันพี่ๆนะไปดูว่า ด้านล่าง ทุกคนเห็นกล้วยป่าไหม กล้วยป่าเป็นดงเลยอะ เจอไหมเนี่ยกล้วยป่าเจอไหมพี่ เป็นกล้วยป่าที่บอกเลยว่า ถามว่ากินได้ไหมมันกินได้นะแต่ว่ากินเยอะไม่ดีนะพี่ท้องผูกนะ แต่ประทังชีวิตได้แน่นอนนะ โอ้โหต้นไม้ ใหญ่มากสูงมากๆนะครับเนาะ ทุกคน ผมลืมบอกไปนะพี่ๆนะ ตอนนี้ทุกคนผมเปิดช่องคู่กับน้องอ่อมนะก็เรามีช่องสำรองไว้ทำด้วยกันนะพี่ๆนะ ชื่อช่องว่า LNA นะครับผมนะเล็กกับอ่อมนะครับผมนะเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์แล้วขึ้นโปรไฟล์หน้าช่องไว้ให้นะครับผมนะ ว่า <coughs> เป็นยังไง ว่าหน้าช่องเป็นไงนะพี่ๆนะ LNA นะครับผมนะ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยให้กำลังใจเราโดยการ <laughs> support โดยการ แชร์ต่อไปนะพี่ๆนะแชร์ต่อไปให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะ มะพร้าวที่คุณลุงปลูกไว้นะตามทางเดินเพราะว่าอนาคตเนี่ยเขาต้องรู้แล้วว่าต้องได้กินแน่ๆนะที่นี่ ปลูกต้นไม้โดยไม่ต้องใช้น้ำนะปลูกทิ้งไว้ความเย็นที่นี่ความชื้นที่นี่ทำให้ต้นไม้อยู่รอดนะรอดได้ง่ายๆทุกคนนะรอดได้ง่ายมากนะครับ ว้าว <coughs> สวยมากๆทุกคน ผมพูดตรงๆว่าผมทำคลิปแบบเนี้ย คนจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคลิปแบบธรรมดา ธรรมชาติทั่วไปไม่มีอะไรแต่ผมอยากทำเพราะว่าที่นี่มันสวยจริงๆแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินป่าแล้วมาเจอธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ถึงจะไม่มีความน่ากลัวความตื่นเต้นก็ตามนะผมเนี่ย โอ้ สวยมากๆทุกคน ดูดิ ไม่รู้ว่าหลายๆน้องๆที่มาด้วยกันเนี่ยเดินถึงบ้านคุณลุงกันยังนะแต่ ตอนนี้ผมเดิน ชิวๆชมบรรยากาศไปด้วย นะ สวยมากๆทุกคน ด้านล่างนี้เราต้องเดินดีๆนะพี่นะ เป็นเหวนะครับผมนะ ตกไปเนี่ยคือน่าจะหาตัวไม่เจอนะ ถ้าไม่มีกอไผ่กอหญ้าที่รับเราไว้อยู่นะพี่นะ ลึกมากๆด้านล่างนี่นะ อันตรายด้วย ช่วงหน้าฝนนะลื่นมากๆนะ ต้องเดินแบบระวังระวังเลยนะพี่ๆนะ หน้าฝนเนี่ย <coughs> อากาศดีมากๆทุกคน สวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสการเดินป่าแบบนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าธรรมชาติให้อะไรกับเรานะครับ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามนะ ไม่มีความสกปรก ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับธรรมชาติล้วนเป็นสิ่งที่สวยงามและบริสุทธิ์ทุกอย่างนะครับผม <coughs> สวยมากๆพี่ๆ นะครับ สวยงาม ถ้าเราโชคดีนะ เราจะได้เห็นนกเงือกบินเป็นฝูง แล้วก็มันกระพือปีกดังมากๆ คือไม่ต้องเยอะหรอก แค่สี่ห้าตัวเนี่ย เสียงปีกของมันเนี่ย เสียงร้องมันอะดังก้องทั่วป่าเลยพี่ เสียงดังมากนกเงือกนะพี่ๆนะ ไป เดินทางกันต่อ Let's go. หลายๆคนก็อาจจะเจอกันบ่อยละเส้นทางนี้ แล้วก็เป็นจุดที่หลายๆช่องมาถ่ายกันนะครับพี่ๆ ก็อรรถรส <coughs> อรรถรสในการถ่ายคลิปหรือว่าในการเดินป่าแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปนะ มุมกล้องต่างๆ คำพูดคำจาก็อาจจะแตกต่างกันไป ก็อยากให้พี่ FC ทุกคนได้ดูได้รับชมกันด้วยนะครับผมนะ ทุกคนดู เป็นการหาวุ้นไม้ไผ่นะครับผม นี่ หาวุ้นไม้ไผ่ที่เขาเรียกว่าเอาไปทำงานประจำปีพี่ๆนะ จะเป็นเหมือนกับปีละครั้งนะ วุ้นไม้ไผ่เนี่ย พวกเขาจะมาหาปุ๊บจะผ่าใส่กระป๋องนะ <coughs> วุ้นไม้ไผ่เนี่ยมันจะออกแบบจืดๆหวานๆนิดหน่อยนะพี่ๆนะ มีความแบบกลมกล่อมนะ วุ้นเหมือนวุ้นเจเล่ทั่วไปเลย แต่จะเป็นธรรมชาติกว่า จะจืดกว่านะ ไม่มีสารปรุงแต่ง จะเอาไปใส่พวกน้ำตาลเพิ่มอีกทีหนึ่งนะ เพื่อความหวานความอร่อยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยทุกคนนะ ไปครับ เดี๋ยวทุกคนจับตาดูด้านหน้าผมให้ดีนะ ว่ามันสวยแค่ไหนทุกคนนะ มาดู โอ้โหทุกคน มองตาเปล่าสวยมาก ในกล้องไม่รู้ว่าพี่ FC จะเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ <coughs> สวยมาก ทุกคนดูดิ อันนั้นจะเป็นต้นผึ้งนะครับผมเป็นต้นผึ้งที่กำลังโตนะเนี่ยเจอไหม สวยมาก พี่ FC ครับเจอต้นไม้ต้นนั้นไหมมันงอตัวลงแบบตามสภาพอากาศของอารมณ์ด้านบนนะพี่ๆเห็นไหม เวลามันโตใช่ไหมลมพัดบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเอียงไปตามลมทิศทางลมนะพี่ๆดูดิ งอโค้งลงมาพี่ๆนะอันนี้คือ ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยที่ มันไม่สามารถ หลีกเลี่ยงหรือว่าบังคับตัวเองได้นะมันโตไปตามแรงลมพี่ๆเจอไหม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันต่อนะครับผมโอ้โหสวยมาก ไปทุกคน let's go และผมก็เดินมาเจอกับ ผลชนิดหนึ่งครับพี่ๆนะไม่รู้ว่าเป็นผลไม้หรือว่าอะไรนะ เหมือนคล้ายๆองุ่นป่านะสีม่วงๆสีพวงๆแบบนี้ นะ มันก็ดูสวยงามอีกแบบนะแปลกๆทุกคนดูดิ เป็นสีม่วงนะ นี่หนึ่งพวงนะครับนี่ นะนี่แหละสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นโดยที่ ไม่มี สิ่งแปลกปลอมนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะลงไปที่ห้วยนะเป็นน้ำห้วยแล้วก็ นี่ด้านล่างจะเป็นป่าดิบชื้นนะพี่นะเนี่ยต้องเดินระวังมากๆเพราะว่า ข้างๆถ้าเราเดินผิดเนี่ย เราอาจจะตกไปด้านล่างนะพี่เป็นเหวนะทุกคนนะ <coughs> ว้าว สวยมาก โอ้ นี่ครับพี่ๆเรา เดินมาถึงจุดที่ โล่งมากๆ ว้าว สวยงามมาก <coughs> บนยอดนู้น บนยอดนู้น บนนั้นผมเคยขึ้นไปละ <coughs> ไปกับหลายคนมากช่วงที่ทำคลิปแรกๆนะไปกับพวก พี่สายลมนะเจเอ็นชัย แล้วก็น้องวัด ไปกันเยอะมากหลายคนเลยไปช่วยกันทำที่พักนะเป็นห้างนะครับ สูงมาก ผมเดินไต่ขึ้นไปเนี่ย ดงป่าลึกแบบเนี้ย เดินไต่ไปข้างบนพี่ จนถึงบนยอดนะ ขึ้นไปทำที่พักกันนะพี่ พี่หลายคนคงจะดูคลิปนะ ลมพัดแรงมากทุกคน ไป <coughs> เดินทางกันต่อครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอนั่งพักสักครู่ <coughs> เดินทางมาไกลมากแล้วนะพี่ๆนะ ซึ่งหลุดจากป่าที่รกมากๆนะพี่ๆ ตอนนั้นผมถ่ายไม่ได้เลยพี่ๆ ผมต้องเก็บกล้องแล้วก็เดินลุยป่าลุยน้ำมา ซึ่งผมมาทะลุที่ดง เหมือนจะเป็นดงหมากคุณลุงหรือเปล่านะ แต่กระต๊อบของคุณลุงหรือว่าบ้านคุณลุงเนี่ยต้องขึ้นไปอีกไกลมากด้านบนนู้นเลยพี่ๆนะ ผมขอนั่งพักตรงนี้ก่อน กระเป๋าก็หนักนะ แล้วก็ทางก็รกนะ ผมลงมาทางแบบทางป่าลึกอะ ป่าแบบรกเลยอะ ผิดเส้นทางก็ว่าได้ทุกคน กว่าจะมาเจอที่โล่งๆ ผมโอ้โหโล่งอกเลยทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูธรรมชาติ ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามในป่าแห่งนี้นะ นี่ขนาดผมมาในป่าที่ตอนนี้อยู่บริเวณที่เป็นดง เหมือนจะเป็นดงหมากนะ ใช่ ดงหมากล้วนทุกคนนะ ดงหมากล้วนเลย ของคุณลุงในสวนทุเรียนนะ ก็ถือว่ายังเย็นสบายชุ่มชื้นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลัดเลาะตามร่องน้ำไป เพื่อขึ้นไปที่กระต๊อบคุณลุง ก็น้องๆ หรือว่าหลายคนอาจจะยังมาถึงแล้วหรือว่ามาถึงแล้วหรือว่ายังมาไม่ถึงนะ พูดผิดๆถูกๆมากๆ ตอนนี้เหนื่อย เหนื่อยแต่มีความสุขไปพี่ เหนื่อยแต่สนุกนะ กับสิ่งที่เราทำอยู่ อากาศดีมากๆนะครับ ตอนเนี้ย <coughs> ผมอยู่ไม่ไกลจากน้ำ ก็จะมีเสียงน้ำที่ยังดังเข้ามาอยู่นะครับ แต่ระหว่างที่ผมมาทุกคน ผมเจอร่องรอยเหมือนมีการใช้อาวุธบางอย่างนะ ฟันไปที่ต้นไม้หลายที่เลย ไม่รู้ว่าฟันเพื่อกันหลงหรือว่าฟันเพื่อสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เอะใจหรอก ไม่ได้กดถ่ายหรอก คิดว่าเป็นคนเดินป่านายพรานทั่วไปนะ แล้วก็เห็นมีกองไฟบางจุดนะ จุดที่แบบนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายหรอกนะ ก็ถ่ายกันบ่อยแล้ว พี่ๆ FC คงจะเห็นแล้วว่าเป็นกองไฟ กองไฟพวกนายพรานหรือเปล่า คนเดินป่า คนค้างป่า พวกล่าสัตว์หรือเปล่านะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ คิดว่าไม่มีอะไร แต่ชนเผ่าหรือว่าคนป่าที่นี่ยังมีอยู่นะ แต่ผมไม่เจอเขาเลยพี่ๆเงียบๆไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับ โอเคครับทุกคนนั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเดินทางไปที่กระต๊อบคุณลุงกันแต่ขอต่อเป็น EP 2นะครับ แล้วก็คลิปนี้ จะเป็นยังไงต่อเราดูกันนะพี่ๆนะ ส่วนที่กระต๊อบคุณลุงก็เป็น EP 2ไปเลยนะทำอะไรกินกันนะครับผมไป นี่ครับทุกคน อุ้ย ปลาตรงนี้ตัวใหญ่มากพี่ๆเมื่อกี้เห็นว่ายไปด้วยใช่ไหม ปลาว่ายน้ำไปตัวใหญ่มาก นะ ถือว่ายังมีความเป็นอุดมสมบูรณ์อยู่พี่ๆนะ ว้าว โอ้ดอกไม้สวยมาก อากาศดีมากโอ้ทุเรียนอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งครับพี่ๆนะ <coughs> น้ำใสอยู่นะพี่ๆเดินไปตามร่องน้ำพี่ทุกคนนะ ไป มีแต่ดงหมากเลยหมากล้วนเลยพี่ๆนะดูดิ เป็นหมากล้วนนะครับผม น้ำใสมากพี่ๆตี ฮึบอ๋อ <coughs> เห็นทุเรียนไหม ทุกคนเห็นทุเรียนไหม นี่ นู่น โอ้ทุเรียนเยอะมาก <coughs> นะครับ ทุเรียนเยอะมาก ขออภัยนะครับพี่ๆนะผมช่วงนี้ผมไออยู่นะ พูดไปไอไป อากาศดีมากเลยนะพี่ๆ โอ้ เฮ้ยหมากผมนี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใครวะ เฮ้ยเดี๋ยวใคร คนป่าเหรอ เฮ้ยอย่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ยคนป่าเหรอทุกคน คนป่านี่ เฮ้ย ฤาษีเหรอ พี่ๆมันจะเป็นฤาษีนะ ท่านฤาษีครับผมกราบไหว้ครับท่าน คนนี้คือคนป่าเหรอครับท่าน อ๋อถอยไปแล้วพี่ เขาบอกให้ผมเข้าไปกราบไหว้นะ <coughs> ท่านฤาษีครับผมขอเข้าไปกราบไหว้ครับท่าน อ๋อ โอ้ฤาษีนั่งสมาธิอยู่พี่มีคนป่าคอยดูแลอยู่นะพี่ๆนะ โอ้ให้ผมเข้าไป ครับโอ้ผมตกใจหมดเลยพี่ โชคดีนะฤาษีท่านบอกให้ผมเนี่ย เข้าไปนะไม่งั้นผมโดนคนป่าเล่นงานแน่ทุกคน ท่านฤาษีครับ คนป่านี้เป็นคนดูแลท่านเหรอครับ
คนป่าคนนี้คอยดูแลข้าเอง
อ๋อเป็นลูกศิษย์ท่านให้คอยดูแลท่านทุกคน นะ
คนป่าคนนี้เรียกว่าคนป่าโก
ครับท่าน
คือ ฉันชื่อว่าคนป่าโก
ผมขออนุญาตตั้งกล้องนะทุกคนนะเข้าไปกราบไหว้ท่านฤาษีนะครับผม โชคดีมากได้เจอท่านนะพี่นะ
ดีมาที่นี่ทำไม
โอเคทุกคน ครับท่านผมขอเข้าไปกราบไหว้ท่านฤาษีนะพี่นะ มีบุญเป็นบุญมาก
เจ้ามีธุระอะไร
ผมจะขึ้นมาหาคุณลุงในสวนทุเรียนครับท่าน
อืม มันมีสวนทุเรียนอยู่ที่นี่ใช่เหรอ
ใช่ครับแล้วก็มีบ้านคุณลุงนะครับท่าน
เจ้าจะไปหาทำไม
ผมจะมาเยี่ยมคุณลุงแล้วก็ซื้อของมาฝากคุณลุงนะครับท่านมีพวก
อืม
ของกินต่างๆมากมายครับท่าน
ดีดีดี สวยมากมากเลย
ท่านครับท่านอยู่นี้แล้วท่านอยู่ถ้ำคนเดียวเหรอครับท่าน
ข้าอยู่คนเดียว
แล้วคนป่าก็อยู่กับท่านแค่คนเดียว
อยู่กับคนป่าเนี่ยแหละ คนป่าคอยปกป้องข้า
อืม
ข้าเลยมานั่งสมาธิที่นี่
อากาศดีมาก
ดีงามมาก
อยู่ อยู่ใต้ต้นทุเรียนที่สวยงามมากๆพี่ FC ผมขอกราบไหว้ท่านนะครับท่านต้องการอะไรไหมครับน้ำขนมผมมีมานะครับท่าน
โอ้ย
เป็นบุญมากได้เจอท่านฤาษีก่อนขึ้นไปหา คุณลุงในสวนทุเรียนพี่ผมตกใจมากเจอคนป่าที่ ดูแลท่านอยู่แล้ว แต่เขามาตีผมกับไม้นะแต่ว่า ฤาษีห้ามไว้ก่อนนะคิดว่าเราเป็นแบบ คนไม่ดีจะมาทำร้ายฤาษีหรือเปล่านะ ท่านอย่างนี้อากาศดีมากเลยครับท่าน ท่านครับแล้วท่านอยู่ที่นี่อีกนานไหมครับ
อีกสัก2-3 ปี
ก็ถือว่านานเลยนะครับท่าน
ไปเลย ถ้ามีคนปกป้องข้าข้าก็มี ดีเลยดีดีไป
แล้วคุณลุ งสวนทุเรียนเนี่ยได้มาเจอท่านบ้างหรือเปล่าครับ
โอเค
เหรอครับท่าน
มาเจอที่นี้ สวนทุเรียนก็รู้จักข้าแล้ว
อืม อากาศดีมาก <coughs> ท่านฤาษีครับ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่า เสือสมิงตามป่าเนี่ยมันยังมีกันอยู่หรือเปล่าครับท่าน
ก็มีบ้าง
ผมว่าแล้วมันเป็นของจากเขมรใช่ไหมครับ
เป็นของจากเขมรแต่ว่า มาหมด ไปเขมรไป เขมร มีชีวิตอยู่ อืม
ท่านก็บอกว่าให้ระวังพวกสมิงยังลอยนวลอยู่นะ พวกมันเป็นของมนต์ดำจากเขมรจากบ้าน เรียกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเรานะของเขมรของพม่านะ สมิงเขมร สมิงอาคมนะ
คนมา มาหน่อย
ท่านผมขอกราบลาแล้วลงเข้าไปนะเบอร์ครับท่าน
อืม
ผมมาครับขอ
คนป่ามาหาข้าที
ผมมาครับท่าน
มานี่คนป่า
คุณป้าผมไปนะครับคุณป้า ป้าสวัสดีครับ
หยุดก่อน
แล้วพบกันใหม่นะครับต้องการกินอะไรไหมหิวไหม หิวไหมครับหิวไหม
เจ้าทำความรู้จักกันให้ดี
ครับท่าน
มานี่คนป่าสิ มาเร็ว
ท่านครับผมขอกลับลาครับท่านคนป้าผมไปนะคุณป้า คุณป้าสวัสดีครับคุณป้า
นั่งสมาธิ